สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี Channel ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับวันนี้ตรงกับวันที่ สิบหก พฤษภาคมแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมสร้างโบสถ์เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถาม มาที่ ไอ ดี ไลน์ เนี่ยนะครับหรือโทรมาก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาอย่างที่รู้กันนะครับเขาไม่ให้โชว์เลขบัญชีวัดนะครับ เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามา ทวนของเก่านะครับแล้วก็จะสรุป สุดท้ายกันเลยว่าเลขไหนน่าสนใจสำหรับงวดนี้นะครับ เรามาเริ่มกันที่ เลขคุณป้าเอื่อยนะครับ เอ่อเลขนี้ไม่ได้ฝันนะครับ แต่ว่า เกิดเหตุการณ์จริงนะครับงูมารัดขานะครับ สองสามรอบเลยนะครับ แต่วันนั้นก็ออกฮานอยไปสองรอบเลยนะครับเจ็ดสามนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเลขดังอันดับหนึ่งของงวดนี้เนาะ เท่าที่เช็คกระแสมาเลขนี้ดังมากนะครับ เลขของน้องชองนะครับ งวดที่แล้วศูนย์เก้านะครับ งวดนี้มาบอกอีกศูนย์สองนะครับ ถือว่ายังเป็นเลขที่น่าสนใจนะครับ เพราะตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยเลขที่ยังไม่ออกนะครับเลขศูนย์เนี่ยก็จะมีอยู่แค่ ศูนย์สอง ศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์หกนะครับ ศูนย์เก้าออกไปแล้วนะครับ แม้แต่หนึ่งศูนย์ก็ออกไปแล้วนะครับ ก็ศูนย์สองจึงน่าสนใจนะครับ ก็ไปตรงกับเลขคุณ คุณแม่บอลนะครับ เออฝันได้ห้าศูนย์กับสองศูนย์นะฮะเก็บเหรียญได้แล้วก็ เอ่อส่วนสี่หกหนึ่งนี่ฝันที่โรงพยาบาลนะ ชายร่างดำมาบอกแต่วันนั้นออกหกหกหนึ่งนะครับฮานอยออกไปแล้วนะครับ ก็จะมาอีกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ห้าศูนย์ เอ่อสองศูนย์ ศูนย์สอง ก็น่าสนใจนะครับ ต่อกันเลยนะครับ มาก็เป็นเลขคุณพ่อสำราญนะครับงวดที่แล้วก็ศูนย์เก้านะครับ วันนี้ก็ฝันว่าไปบ้านตะกุยนะฮะ คือใครไปหมู่บ้านนี้เขาจะคือถ้าฝันเห็นนะเขาจะตีเป็นนามนามเก้านะครับ แล้วก็มีคนฝันเห็นรถด้วยนะครับ สามเก้าสี่นะครับรถ ก็ก็ตีเป็นเก้าสี่กับเก้าเจ็ดนะครับ เก้าเจ็ดก็เลขเก่าของช่องเรานะครับที่ยังไม่มานะครับเนาะ เอาละเลขของพี่ฟ้านะครับ เออถือว่าฝันดีมากนะครับ ฝันว่า พ่อผัวเนาะจึงเสียชีวิตไปแล้วนะครับมาบอกเลขนะครับ ลูบหัวก็ เออลูบหัวแล้วก็บอกเลขอันนี้เป็นความฝันนะครับ แต่ก็ยังฝันเห็นรถอีกนะครับไม่รู้จะจะมาอีกหรือไม่นะครับ จะตีเป็นหนึ่งศูนย์ก็มาแล้วนะครับเก้าศูนย์ หนึ่งเก้ามาหมดแล้วนะครับทะเบียนรถแกนะครับ เออ วันนี้ก็หกสี่เจ็ดนะครับบอกสามตัวเลยนะครับให้ลองดูนะครับ ก็เลขสวยมากนะครับ ก็จะไปตรงกับ ตรงกับเลขคุณแม่เสมอนะครับเมื่อวานเนี่ย หกสี่เจ็ดเป๊ะเลยนะครับ ฝันเห็นรถตะทัวนะครับ อืมฝันว่าเขาจะพาขึ้นนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นรถ นะครับ รถเขามีสองคันนะครับอีกคันจะเป็นเก้าแปดสามห้านะครับแต่เป็นรถลูกสาวนะครับ แต่อันนี้นะครับคือชนกันเลยนะครับสี่เจ็ดนะครับ ต่อมาก็เป็นเลขของนัททิพย์นะครับซึ่งเป็นความฝันของคุณยายฝันแม่นนะครับ ก็ฝันว่านัททิพย์เขาจะแต่งงานนะครับ ก็อายุห้าย่างห้าสิบเอ็ดนะครับพศสองห้าหนึ่งสี่นะครับสวยมากนะครับเลขนี้ น่าเสี่ยงเลขท้ายมากนะครับ บ้านเลขที่สามสิบหกนะครับแต่แกบอกว่าถ้าใครฝันเห็นนะบ้านแกก็มันชอบออกสามแปดนะครับ และเป็นเลขที่มาบ่อยนะครับสามแปดเนี่ย อืม ไม่แน่นะครับนาทิพย์อาจจะซื้อ ลอตเตอรี่ถูกแล้วก็ได้นะครับคุณยายฝันเห็นนะครับ วันนั้นลอตเตอรี่ที่แกชูออกฮานอยสองรอบเลยนะครับสองใบนะครับ เอาเลยครับไปต่อกันเลยคุณแม่เสมอนะครับหกสี่เจ็ดนะครับ ลืมเลขหลานชนาทิพย์บอกนะครับหลานชนาทิพย์บอกเลขหกเจ็ดหนึ่งนะครับแอดลืมนะครับเพื่อน เอฟ ซี นะ แล้วก็ไปตรงกับเลข เอ่อ เอ่อเคลื่อนพระพุทธรูปเนาะไปประดิษฐานที่โบสถ์หลังใหม่นะครับ ช่วงนี้เสียงแทรกนะ ก็ จะเจ็ดหนึ่งตรงกันนะครับรถที่มาขนก็เจ็ดหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่า แล้วยังไปตรงกับเลขต้นไม้ของคุณยายด้วยนะครับ เดี๋ยวดู เลขต้นไม้ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับเลขธูปมาชนกันนะครับหกเจ็ดหนึ่งของชนาทิพย์ แล้วก็ เลขฐานพระพุทธรูปห้าหนึ่งเจ็ดนะครับสามตัวเลย รถขนก็เจ็ดหนึ่งนะครับเพื่อน เอฟ ซี ครับ ส่วนอีกที่คุณยายเห็นในต้นไม้ก็จะมีห้าสองเจ็ดนะครับที่เห็นชัดนะครับเก้าสองหนึ่งเห็น รอบแรกก็จะลางๆไปแกมาเห็นชัดก็ห้าสองเจ็ดซึ่งไปตรงกับเลขเจ๊หนอนนะครับ เจ๊หนอนก็มาห้าสองเจ็ดนะครับ ฝันว่า มาบอกเออโยนโยนโยนเงินให้นะครับห้าร้อยยี่สิบเจ็ดบาทชนกับเจ๊หนอนเป๊ะเลยนะครับ เก้าสองเจ็ด ห้าสองเจ็ดได้นะครับ ก็งวดนี้เลขในช่องก็ชนกันหลายที่นะครับผม ต่อไปก็เป็นเลขของคุณยายฝันแม่นนะครับ ซึ่งไปชนกันเลขหนองหงครับเพื่อน เอฟ ซี ครับ โอ้งวดนี้ ชนกันนะครับเขาจุดเมื่อวานนะครับ แอดก็ไม่ได้ไปนะครับ ถือว่าชนกันนะครับคุณยายก็ฝันดีนะครับแต่แปลกนะครับที่ฝันกลางวันนะครับ แล้ววันนี้แอดจะแวะไปหาคุณยายนะครับเนื่องจากว่าคุณยายฝันดีมากเราจะไป ไปฟังความฝันนะครับว่าแกฝันอะไรนะครับแล้วมีตัวเลขเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับเพื่อน เอฟ ซี ครับ นี่นะครับเลขน้องหงนะครับกับเลขคุณยายนะครับ จะมารัฐบาลไหมหรือจะไปออมสินนะครับ ก็ต้องติดกันไว้นะครับติดกันไว้นะครับสองงวดเนี่ยถ้าคนเล่นนะ ออมสินนี่ก็บาทละเก้าสิบนะเพื่อน เอฟ ซี เนาะ คือถ้าเป็นเอ่อเอ่อเอกชนนะเนาะก็รู้กัน ก็คือถ้าอั้นก็สามสิบห้า สี่สิบนะครับ เอ่อแต่ถ้าเป็นลอตเตอรี่นี่ก็บาทละยี่สิบบาทนะ ก็ก็ยังไม่โดนหักนะจะเหลือสิบแปดบาทนะหมายถึงเลขท้ายสองตัวเนาะเอาแค่เลขท้ายสองตัวพอ ก็ออมสินก็บาทละเก้าสิบนะครับบางคนก็ชอบนะแล้วเลขคุณยายไปเนี่ยได้เต็มๆนะครับไม่มีอั้นนะครับ เอาละครับต่อไปยังเหลืออะไรอีกไหม เลขน้องแอนเนาะเดี๋ยววันนี้แอดจะไปตามคุณยายน้องแอนแล้วก็ช่างโดะอีกรอบนะครับดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเลขน้องแอนกับคุณยายเยียนนะครับ เลขคุณยายเยียนงวดนี้นะครับ เขามากระซิบหนึ่งสามแปดนะครับ ก็ไปชนกับเลขบ้านนัททิพย์นะครับ แล้วก็น้องแอนนะมาแปลกมากสามสี่ศูนย์นะครับ เมื่อกี้แอดบอกไปแล้วว่าเลขศูนย์ที่ยังไม่มาของตั้งแต่ต้นปีนะครับ ก็คือสองศูนย์สี่ศูนย์และก็หกศูนย์นะครับ ก็ถือว่าเป็นเลขมงคลนะเลขสี่ศูนย์นะครับเลขรถ เกี่ยวกับ ในหลวงรอสิบนะครับเก้าศูนย์สี่นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราสรุปกันเลยวันนี้ ว่าเลขไหนน่าจะ น่าสนใจนะครับตามสไตล์ของโชคดีชาแนลนะครับ ชวนของเก่านิดนึงนะครับเลขที่ยังไม่ออกนะครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดช่างโดะไปแล้วนะครับเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ ก็ยังเหลือเจ็ดเก้า ห้าหก สองเก้า สองศูนย์นะครับคุณสาพินนะครับงวดนี้ก็ แล้วก็ น้องอ้นนะครับ เออน้องอ้นผู้ชายเนี่ยงวดที่แล้วเขาฝันว่าเขาเอาสร้อยคอมาให้หกเส้นนะเขาก็ไปซื้อเอ่อ หกศูนย์เก้าศูนย์นะครับก็ถือว่าได้นะครับ เดี๋ยวเรามาจัดอันดับนะครับความน่าสนใจนะครับงวดนี้ไม่ได้ฟันธงตัวไหนนะครับ เอ่ออันดับที่หนึ่งก็ยังยกให้เลขสี่แปดกับสี่เจ็ดนะครับ คือยกให้เป็นอันดับหนึ่งในหมวดของเลขสี่นะครับ อันดับสองแอดยกให้สามเก้านะครับ คืออันนี้เช็คจากเลขกระแส ต่างๆนะครับลองดูว่าสามเก้าก็มาแรง สามเจ็ดเนี่ยก็ดังมากนะครับสามเจ็ดแต่ว่า ก็แล้วแต่ชอบนะครับ ส่วนสองศูนย์ศูนย์สองน้องชองนะครับแอดก็ยกให้ไปอยู่อันดับที่สามนะครับ เออนะครับอันไหนเข้มๆก็แสดงว่า ไอ้นั่นนิดนึงนะครับแล้วก็เลขเก้าก็ให้เก้าสี่กับเก้าสองนะครับซึ่งน่าสนใจมากเก้าสอง เก้าสี่ เก้าสามก็ไปแล้วเนาะ ส่วนเจ็ด เจ็ดอ๋อเจ็ดแปดกับเจ็ดเก้านะครับก็เป็นเลขที่ เหมือนเราตามมาหลายงวดแล้วนะครับเจ็ดแปดน้องลองนะครับน้องลองฝันได้ความฝันแรกแกฝันเหมือนคุณยายฝันแม่นเป๊ะเลยนะครับ แกฝันเป็นปริศนาพอรอบสองเขาฝันเห็น เห็นคนหนึ่งอ่ะเขาบอกดูเอานะดูเอา ดูเอาคือเขานั่งบนหัวงูอ่ะแล้วงูนั้นก็ลอยไปบนอากาศก็ตีเป็นเลขเจ็ดแปดนะครับถ้าตีตามภาษาแถว เอาละครับเพื่อน เอฟ ซี ครับงวดนี้ถ้าถามแอดว่าชอบตัวไหนเหรอครับส่วนตัวแล้วชอบสามเก้านะ คือในใจสามเก้าแล้วก็ สี่สี่ สี่สี่นี้เก็บไว้ในใจนะ เก็บไว้ในใจงวดนี้อาจจะไม่มาแต่ก็จะติดไว้หน่อย คืองวดหน้าต้องมาแน่นอนนะครับสี่สี่นะฮะกับสามเก้านะครับ นี่คือเลขในใจนะครับ ส่วนเลขคุณยายก็ไม่ทิ้งนะครับ ก็ อันไหนสีเข้มก็น่าสนใจนิดนึงนะครับ เอาละครับเพื่อน เอฟ ซี นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับ เดี๋ยวแอดจะไปตามดูคลิปนะครับเพราะว่าเช้าวันหวยออกนี่คนจะฝันแม่นนะครับ เอ่อแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องอวยพรให้เพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ทุกคนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับช่วงบ่ายครับ วันนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ